สิบนิ้วอันคูลูคิลีนะครับกราบสวัสดีทุกทุกท่านนะครับสู่ช่องงัวแดงแรงฤทธิ์นะครับ ให้การสนับสนุนช่องโดยนะครับเกษตรอีสานยุคใหม่เบานิ้วค้นโกคือเก่านะครับอย่าลืมกด subscribe ให้นำเนเด้อนะครับวนมาอีกแล้วครับพี่น้องสำหรับหัวฟูฟาร์มหรือว่าฟาร์มงัวขุนเงินล้านวงเล็บเป็นหนีนะครับวนมาอีกแล้วครับมื้อนี้นำพาพี่น้องนะครับมาหาน้องไซลาหัวฟูฟาร์มคือเก่ามื้อนี้มาเปิดราคางัวนะครับราคางัว เถือกนะครับราคาเท่าไหร่ไปฟังเลยครับผม ครับพี่น้องนะครับนำพาพี่น้องมาเบิง นะครับสุดยอดสิงโค้งแห่งปี ได้ลูกมาแล้วนะครับ จักตัวครับลูก
น่าจะมีอยู่ดอกลูกพี่จัก เบิ่งบักมันเบิ่งดูตัวหนึ่ง
อ่ะนะครับเบิ่งจาก รอยที่ระลึก จากการสันนิษฐานของเซียนงัว ที่พูดช่ำชอก
เออ
ชำนาญการ
แจกใบบักฮงแม่กูเบิดล่ะเอา
ครับ คิดว่าได้ลูกมาแล้วหนึ่งลูกนะครับ เป็นงัว บ่ต้องถามนะครับ ว่างัวโค้งบ่นะครับ <laughs> มันข้างหน้าพี่นี่ไม่ยัง
โอ้ย
ครับ
รอปวด
เอานะครับมื้อนี้ขออนุญาตเสนอเปิดราคางัวนะครับท่านใดที่กำลังถามหาอยู่เด้อนะครับจะถามหาผมจัดให้แล้วเด้อนี่เนี่ยเนี่ย ต่ำกว่าสี่หมื่นมีบ่ว่าสั่นมาแล้วครับ หัวฟูฟาร์มนะครับวันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนครับมาชมงัวที่ราคา ต่ำกว่าที่ท่านถามหานะครับต่ำกว่าสี่หมื่นนะครับ หาบ่มีแล้วเด้อนะครับความสูงมีละ ร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยหาที่หามีลูกพี่
ร้อยห้าสิบห้ามีนะครับถ้าแกเฮาการันตี
สูงผมสูงร้อยเจ็ดสิบนี่
ผม
หีเพียงปาก
ผมสูงร้อยหกสิบนอกมันสวมหัวผมนะครับอ่านี่
หีเพียงปาก
หีเพียงปาก
สูงตลอด
คิด จะคิดอีหยังวะนี่หีเพียงปาก
มันสูงไงสูงหีจนเพียงปากเอ้า
<laughs> สูง เอ้า
สูงเหรอ
ถ้า ถ้าแกมันร้อยเจ็ดสิบ
เออ
งัวหีเพียงปากครับพี่น้อง
เออ
อัน
สูงบ่สูง
หัวเชิดขึ้นนี่ท่วมเลย ไงเลย
สูง ถ้ายืนขึ้นแห้งสูง
ครับเป็นงัวโค้งสายหูนะครับสายหูจังหน่อย
ถ้ายืนถ้ายืนสองขานี่สองเมตรกว่าหรอกพี่
เออ เป็นงัวสีแดงด้วยนะครับบ่มันงัวแดงดำได้บ่แมนอันนี้มันเป็น ย่อมสีมาจังหน่อยนะครับ
เจ็บที่
ตำนี้นะครับตำนี้ของงัวตัวนี้นะครับหนึ่งจอยครับ
เจ้ย
สอง
งัวขี้นงัวขี้น
งัวคลีนนะครับงัวลดหุ่นอันดับสองนะครับพี่น้องสังเกตครับ งัวตัวนี้นะครับเป็นงัวที่ อ่า มันตีนนะครับแบบนี้เล็บนะครับเล็บอยู่ เดี๋ยวให้ก็หัวกันเล็บมัน
บ่ได้เขาร้านเสริมสวยเจ้าของเก่าเนี่ยเออสงสัย
โอ้ย
ยุคเจ้าของเก่าเอาเลี้ยงไว้หน้าถ้ำลูกพี่มันจ้อย
โอ้ยไอ้หัวขวนเล็บงัวตัวหานี่เสียก่อนเนาะ เกิดมาบ่เคยพ้องัวเล็บแบบนี้นะครับ พี่น้อง งัวบ่เคยพ้อร้านเสริมสวยนะครับ
บ่ได้ตัดเลยเพียเจ้าของ
บ่ได้ตัดเล็บตั้งแต่เกิดมาเลย
เจ้าของยาก
ปล่อยยาวเลยฟรีสไตล์ว่าสั่นเจ้าของก็ยาก
งัวอินดี้งัวอินดี้
งัวอินดี้ครับพี่น้อง พอตำนี้ก็คือเล็บนะครับ พี่น้อง อ่าไปเอาบักกระจกซับออกเอา หรือว่ามักส่งนี่ครับพอดีเอารองเท้าใส่มาเลย แก้วเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่
โอ้ย
เพิ่งไหนมาใหม่ๆนะครับเพิ่งไหนมาใหม่ๆ ถึงแม้มันจิตจอยแต่มือนี้เฮานำเข่าใหม่ๆนะครับ
ไม่ไม่ครับไม่ไม่
เท่าแก่ราคาเท่าไหร่ครับ
เอาสามสิบเก้าครับมาตามนั้นเลยอ่า
สามสิบเก้า
ครับบ่เอาหยัง
ครับ ลดได้ขวดใหญ่หนึ่ง
รถดีบ่เอารถก็ได้แต่ว่ามาได้รายการลูกพี่รถให้
อ่าเอาโอเคนะครับ
เอาตามนั้นไป
ผมไปเห็นตัวซ้ำนี่เด้อนะครับ พี่น้องก็เจ้าซื้อมาสภาพนี่ละ หาหมื่นนะครับสี่หมื่นหลักสี่ขึ้น แต่มือนี้นะครับ เพิ่น ตอบสนองคนที่ถามหาราคาต่ำกว่าสี่นะครับสามหมื่นเก้าพันบาทถ้วนนะครับ ต่อรองได้ขวดใหญ่หนึ่ง
อย่างนี้เมาไป
มีบริการขนส่งนะครับ ราคานี้ยังมาร่วมขนส่งเด้อนะครับ พี่น้อง แต่คันพี่น้องไม่อยากเสียเงินค่าขนส่งนะครับ ผมก็มีคำแนะนำอยู่นะครับ
เฮ้ยจังไดเว้ย
ยางไรลัดทงเมื่อ
ก็สิได้ถืออยู่นี่เนาะ
เออก็
บ่บ่ได้เสียค่า
บ่ได้เสียค่าขนส่ง แต่ผมมองว่านะครับงัวตัวนี้ เอาไปขุนจังหน่อย เอาน้ำเสื้อซีวายใส่ เอาน้ำเสื้ออัน เอช เค ใส่ เอาน้ำเสื้อ เค เอฟ ใส่
คักมันลูกพี่
นะเป็นแม่บอกนี่ ถือว่า หุ่นนี่มาตรฐานนะครับ เคยมีลูกมาแล้ว ลูกหนึ่ง
เบิ่งจากบักแล้ว
บ่แม่นจากคำบอกเล่าของเจ้าของเก่านะครับ เบิ่งจากกันมัน ปานเบิ่งไม่ยุ่ง
รอบรอบวง
เบิ่งจากกันมันนะครับ มีลูกมาแล้ว น่าจะประมาณลูกหนึ่งนะครับ เป็นงัวแม่เครื่องโบดนะครับ สีดำ อ่า สีดำ นะครับ คอขาดำนะครับ เพราะว่า ลุยขี่มา
แล้วกระดำ
แอลดำนะครับ นอนเกือขี่มา หูนะครับดำแท้โบดแท้นะครับนี่
บ่บ่ได้เกียร์ขี่บ่ได้เกียร์ขี่
ตัวนี้ของแท้นะครับ เป็นงัวกระทบหูยาวนะครับ สายบาซิน อืม เอา สายบาซินบามัน สนใจทักมาได้เลยนะครับเดี๋ยวปักเพจปักหมุดปักเบอร์โทรไว้นะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจะต่อเถาะงัวบักสูงบักใหญ่หนึ่ง เพีย สูงใหญ่เหลือนะครับราคานี่หาบ่ได้แล้ว ที่เพิ่นขายให้ถือเพราะว่าเพิ่นขี้ข้านตัดเล็บแค่นั้นเองนะครับจุดมุ่งหมายเพิ่น เพิ่นขี้ข้านตัดเล็บมัน เนี่ย เล็บงัวนะครับเพีย เดี๋ยวพี่น้องมักสไตล์แฟชั่นนี่นะครับเอารองเท้า เอาไปใส่มันเลย
ตัดก็ได้
รองเท้า
มีมีร้านมีร้านตัดเล็บอยู่ที่บอก
เอามีมีร้านตัดเล็บอยู่บ่
มีมีอยู่ครับมีร้านตัดเล็บอยู่เดี๋ยวถ้าถ้าผู้ใดเพิ่นเอาไปถ้ามันบ่มีหม่องตัดเล็บอ่าเดี๋ยวผมสิบอกเบอร์โทรให้ให้ถ้าอยู่ในแถวเมืองอุบลเฮามีอยู่ครับ
ตัดตามตัดเล็บนี่คือร้านเสริมสวยคนนี่บ่
ร้านตัดเล็บงัวลูกพี่
บ่
ครับ
นึกว่าตัดเล็บคน จะบ่ได้เอากระจกซับพุ่นบ่ เอาโอเคนะครับ
ครับ เขาขอบอกว่าเหนื่อยแล้วนะคุณเด้
ตามเลยครับเป็นดินบ่เป็นหยัง นี่พ่อเพิ่นมาส่งงัวนะครับ ส่งงัว ทั้งน้องหัวฟูเพิ่นกะ จ่ายค่าเสียหายนะครับ งัวตัวขาวตัวนั้นละพี่น้องเขาแต่มาส่งเด้อนะครับพี่น้องถ้าสิเอาก็ฟ้าวเอา เพิ่นบ่เอากำไรอิหยัง ถ้าบ่เอาก็บวกไปมื้อละแปดสิบบาท อ่านี่นะครับ กระเป๋าเงินกันนั่นละคือเห็นนั่นละ มันบ่แม่นดีออบ่แม่นกุชชี่ดอกครับ เออ เป๋าของมานำคู่บา
ของพอทานหมดเลยนี่ผัดยศเด้มีผัดยศเด้มันธรรมดานี่นี่
น่ะ นั่นเป๋าพัดยศนะครับ บ่มันหาได้ง่ายๆไปย่างห่างแปดห่างก็บ่พอนะครับกระเป๋ารุ่นนี่ ไม่ใช่นีออไม่ใช่กุชชี่นะครับ เป็นกระเป๋า พอทานระดับพัดยศเลย นี่อ่านะครับตัวนี้งัวเพิ่นมาใหม่นะครับพอจะลงรถ
ครับ
แลนกิตินลงเมื่อกี้นี่นะครับ
ครับ
ขายเอาอันบ่เอาหยัง
ครับ
ราคา กันเองเลย
ครับ
เท่าไรก็ครับว่าไป
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท
อ่ามื้อนี้นะครับแต่ว่า
มื้อนี้นะครับ
<laughs> แต่เลยมื้อนี้ไปกับบวกไว้มื้อละแปดสิบบาทค่าอาหาร
ถ้าเลยมื้อนี้บวกค่าอาหารมื้อละแปดสิบบาทนะครับ
ครับ
มื้อนี้นะครับมื้อนี้ผมลงมื้ออื่นก็จิสองมื้ออ่ะ
อ่า
ครับเพิ่นบ่ได้บวกเพื่อเลย
ครับบ่ได้บวกครับ
สองหมื่น เท่าไหร่ก็
ห้าพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทนะครับ
ครับ
โอ้งวกกลางใหญ่นะครับถือว่าใหญ่
งามสดครับงัวสดหน้าตามันสดใส
แม่นงามหน้าตาสดใส
ครับ
นะครับไผมักงัวขาวเลยนะครับ
ครับ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท
ครับ
บ่เกินมื้อนี้นะครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่งเอาเข้ามาถ้ามันอยู่หลายมื้อมันก็กินอาหารเบิดมื้อละแปดสิบบาท
อ่าก็เลยบวกมือละแปดสิบบาทเท่านั้นละ
เออ บวกมื้อละแปดสิบบาท
ครับ
ถ้าไปอีกจากมื้อนี้สิบมื้อก็บวกไปอีกแปดร้อยเลยนะครับพี่น้อง <laughs> นะครับ แต่ว่าสิฮอดบ่นะราคานี่
อ่า
หาว่าได้แล้ว
อ่าหาบ่ได้เออ
ครับงัวราคานี่นะครับ สูงประมาณ ร้อยสามสิบบวกมี
นี่ครับ
ร้อยสามสิบบวกมีนะครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท หน้าตาสดใสเนื้อหนังมีนะครับก็ถือว่าขี้เล คติประจำฟาร์มเฮาในการซื้อขายงัว
ครับก็คือ ผมคิดตั้งแต่ก่อนสิลงมาเฮ็ดแล้วล่ะ ผมคิดว่าหามเฮ็ดของงัวเนี่ย ผมจะบ่เอากำไรหลาย เออ เอาน้อยๆแต่ว่า เอาจำนวนมัน เออ ขายเอาตัวละห้าร้อยเดือนหนึ่ง อ่า เดือนหนึ่งขายจักสิบตัวห้าพันค่าปลาทูก็บ่ฮอดดอกห้าพันก็พอได้กินอยู่ดอก
หอดอยู่ดอกประตูแมวตัวหน่อย
<laughs> มันมันก็ มันก็พออยู่ได้บ่ต้องไปเบียดเบียนกันหลายแรงผู้เขาอยากซื้อ เขาก็อยากซื้อถูกๆอ่า
แน่แน่นอนอยู่แล้วครับ
แม่นบ่เขา
เฮาไปเฮาไปหาเฮาอยากซื้อแพงบ่
แม่นเฮาเฮาไปหาก็ยังอยากได้อยากได้ถูกแม่นบ่
ครับ
บ่ต้องเอาหลายเอาน้อยๆแต่ว่าก็กินโดนๆหาหมู่เพิ่นคิดฮอดว่าโอ้ยเอาไปขายให้บักหัวฟูก่อนนะ เอา มันมันบ่แพงดอกเพราะว่ามันก็สิไปขายบ่แพงแบ่งน้องมันไปห้าบาทสิบบาทอ้ายเลาก็สิสิตนสาดอยู่ผมว่าเดะ คิดว่าจั่งซั้น
ครับผม
ครับบ่ยากขายง่ายๆบ่บ่ต้องบ่ต้องขายยากมาฮอดขายไปโลดผู้ใดอยากมาได้อยากมาซื้อก็มาซื้อ
อืม ได้
ค่อยง่ายอยากได้ถูกก็หาตัวถูกเอา
สาม สามร้อยก็เอา
สามร้อยก็เอาเออง่าย
ไปไปรอวัดมือได้งัวมาตัวหนึ่ง
ครับ
เปิดขายเบิ่งหันนะครับ พี่น้องตัวขาวอ่ะละ
ครับ
ผมบอกเพิ่นว่าเอาเครื่องน้อยเถอะสามร้อยเท่านี้ก็เอาแล้วสามร้อยก็เอา
เอา
พอแล้ว
มันบ่ทันได้เกี่ยอาหารจักบาท
ได้จะได้จะค่าน้ำมันเนี่ยนะ
ครับ
ไปหาเลาะเนี่ยได้จะค่าน้ำมันเนี่ยนั่น
ครับบ่เป็นหยังมันมีความสุขเราเฮ็ดในสิ่งที่เรามักส่ำนั้นมันกำไรแล้วอ้าย
โอ้
เออกำไรมันอยู่ตรงนั้นแล้วกำไรที่เราได้ไปเว้าไปต่อนี่
ครับ
มันมีความสุขที่เราไป
อืม
up skill เราเราไปต่อไปขอเพิ่น
โอ
ว่าแม่ให้ผมไปซะผมก็สิไปเอาเลยห้าบาทสิบบาทนี่ดอก
้
แล้วที่ตนเลาก็ให้
เสีย เสียสิได้ซื้องัวเขานี่ก็บ่แม่นง่ายๆโอ้
ส่ำนั้น บ่ง่ายพี่ ว่าได้ว่าได้ขอได้นั่นความสุขผมส่ำนั้นเลยว่าได้ได้ไปซื้อนั่นนั่นคือกำไรผมแล้วไอ้สาม
อืม
สองสามร้อยมันเป็นค่าน้ำมันรถดอก
ก็สิได้เท่านั้นแหละครับค่าน้ำมันรถ
ครับ
ซื้อมาแตะกันถล่มสามร้อยมันก็สิเบิดพอดีนะครับ <laughs> นี่นะครับ พี่น้องมาซื้องัว ขายงัวบ่ต้องห่วงนะครับ หัวฟูฟาร์ม เดี๋ยวนี้เป็นฟาร์มมาตรฐานแล้วนะครับ นี่นะครับ โอ้ โพด นะครับเท่าไรก็เท่าไรก็ซื้อมา
สองหมื่ แปดลูกพี่
สองหมื่นแปดนะครับ ขายงวดตัวหนึ่งจึงได้
บ่แม่นเงินเมียออกจากงาน
โอ้เงินเมียออกจากงาน เอามาซื้อตาสั่ง นี่นะครับ เป็นตาชั่งดิจิตอลนะครับสำหรับสั่งงัวโดยเฉพาะ สั่งเจ้าของก็ได้สั่งเมียก็ได้
ครับ
อ่า
บ่สั่งเมียบ่ได้ลูกพี่มีแต่เมียสั่ง
เป็นยัง อ๋อเมียเมียสั่ง
แม่น
<laughs> อัน มันหาเขาโผล่มานี่ได้เฮ็ดปวกมานี่ขอสั่งสิพอได้อยู่บ่
ได้ลูกพี่
สั่งเฮ็ดปวกก็ได้
แม่นสั่งจักโลนึงเขาเอามาให้โลด
สั่งได้ทุกอย่างยกเว้นสั่งเมีย
แม่น
<laughs> นี่นะครับ อยู่นี่ก็เป็นฟาร์มงัวที่ขายแบบเป็นกิโลแล้วก็ขายแบบเป็นโต
ครับ
โลเท่าไหร่ครับขายออก
ขายออกตอนนี้อยู่ที่อ่าแปดสิบถึงแปดสิบห้าบาทครับ
แปดสิบถึงแปดสิบห้าบาท
ครับ
แน่มันคือว่าราคาเดียวคือมี
ก็
ต่างกัน
ถ้าผู้ถือใจก็ได้ถือถ้าว่าบ่ถือใจก็ซื้อแพงขายแพง
สร้างว่าเถอะเนาะบาทนี้ <laughs> ขันมากะว่าสิมาซื้องัวเพิ่นน่ะ ขวดใหญ่กับกำมานำนะครับ พี่น้อง มาแตะตัวคนหล้นนี่บ่แม่นทา
เออ เออ
เลือกกันอย่างไรราคาถือกว่านั้นก็ เอาลูกสาวมานำ
นี
เอ่ อ
บ่ได้ขายพ่อผมบ่ได้อยู่พ่อเมียขา
มา <laughs> นี่นะครับ มารอบนี้นะครับ หัวฟูฟาร์ม ขึ้นป้ายไม้นะครับ พี่น้องเบอร์โทรตามนั้นเลยนะครับ หัวฟูฟาร์ม นี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยหัวฟูฟาร์มนั่นไปอ่านนี่หยังผุนเสรีชนนั่นบ่แม่นอันนั้นเป็นสโลแกนของเพิ่น ฮู้เป็นหยังนี่กลมๆมีอันปลาหน่อยก้างปลาสามอันนี่
มันที่ที่ที่จริงมันเป็น
อธิบายนะยืนอธิบาย
ที่จริงมันเป็นสัญลักษณ์ของไอ้เสรีชนแหละพี่เออมันเป็นสามแง่งแต่ว่าลูกชายมาวาดรูปว่ามีพ่อแม่ลูกพอดีมันก็เลยเป็นครอบครัว
เอ้าบ่แม่นก้างปลาบ่ครับ
นี่นี่ไงพ่อนี่หัวฟูๆเห็นไหม
โอ
แม่ผม้ยาวๆนี่ลูกตัวเล็กๆ
โอ้ยผมนึกว่ามันกลมๆแล้วก็มีก้างปลาสามก้าง
มันต้องเข้าถึงไงเด้เออเออมันศิลปะตรงนี้มันต้องเข้าถึง
ว่า อัด เสรีชนนี่คือ บ่เกี่ยวกับซื้อฟาร์ม
บ่บ่บ่ครับ
โอ้นะครับ พี่พี่อันอันนี้ของ เป็นเคลื่อนมาสัญลักษณ์ของลูกนะครับ
เนี่ยครับแต่ละสัญลักษณ์ของครอบครัวครับ
อ่า ครอบครัวครับ เสรีชน สัญลักษณ์ของครอบครัวนะครับ พี่นะครับของพ่อ นี่ หัวฟูฟาร์มเบอร์ตามนี่นะครับ พี่น้อง
ครับ
อีหยังอ่ะคาราบาวอีหยังอ่ะ
โอ้ยมัน วีซ่าศิลปะวังหันนี่เรียนออนไลน์
เรียนออนไลน์
แม่น
ลูกชาย
ลูกชายวาดที่ว่าวีซ่าศิลปะกับมาวาดอยู่นี่ที่
หมอ
ของงัวลูกชายข่อย
ด้านล่างนี่เป็นของงัว
แม่นลูกอี
ในหันมีงัว
นี่ไงงัวนี่เป็นแถวเป็นแถวเป็นแถว
บ่มันกี่เข็บ เออเออเว้าหยอกนะครับ
ครับครับ
พอกันคือเก่าครับกับหัวฟูฟาร์มนะครับตอนนี้มีงัวยักตัวครับ
ตอนนี้อ่าเขาเขาออกแล้วครับเขาเขาบ้างออกออกบ้าง
มา บอกเป็นตะเสียวดีแท้
ก็อ่ายังยังอยู่สามสิบปลายๆแหละครับแต่ว่าถ้าแม็กแม็กทุกเที่ยงมันก็เขาได้สี่สิบนั่นแหละ
โอ้ ครับ
ครับ อ่ะมาคือเก่ารอคือเก่าอ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับมื้อนี้
สวัสดีครับ
บ่ได้เอาวิกมานะครับพี่น้อง บ่อันมารอบก่อนนั่นมันมันผมอีหลีเด้ใส่วิกครับตอนนี้น้องชายนะครับหัวฟูฟาร์ม
เอาวะเอา ครับ
ตอนนี้ใส่วิกบ่นี่
ผมอีหลีครับอย่าดึงวิกเลย
ผมอีหลีนะครับผมอีหลี หนวดเข้าอีหลี
หน่อยเข้าอีหลี
หนึ่งปีได้หนึ่งเดือนผ่านไปนะครับหนึ่งปีพะนะ <laughs> หนึ่งเดือนผ่านไปนะครับกลับมาเยี่ยมยำ ตามเอฟ
ครับ
ซี ที่บอกมานะครับตาม เอฟ ซี ที่บอกมาว่าไปเยี่ยมชมฟาร์มอีกแน่นะครับงัวเพิ่นงาม
อืม
ว่าซั่นเด้
ครับ
เออ ผมมารอบนี้ มันก็ยังจ่อยเก่าอยู่
อ่ามัน อ่าอยู่คอนลดอาหารบางโต
มีขวดรถอาหารนำ
หาพูดแน่ก็ว่าอยากได้ง้อจอยกับลดอาหารดิ
โอ้มีลูกค้าจะได้งัวจอยเขาต้องลดอาหารมัน
เออ แม่น ลดอาหารดิเออ
โอ้นะครับจัดให้ตามที่ลูกค้าต้องการ
บ่ยากครับบ่ยากเลยแต่อยากได้ง้อจอยผมลดอาหารเลย
ครับ เดือนหนึ่งที่ผ่านไปนี่ขายออกว่าตอนผมมาแล้วก็หลังจากนี้
แบบถล่มทลายเลยหรือพี่
อยู่คือเก่า
ขายได้ขายได้อยู่ครับได้อ่าเจ็ดแปดตัวอยู่ครับพี่
วัดโช เดือนเดียวอ่ะ
ครับ เดือนเดียวครับ
เจ็ดแปดตัว
เจ็ดแปดตัวครับ
จะไปล่อขายใส่
ขายนี่แล้วเขาเก็บเห็ดยังมาบอกก็ซื้อเอา
อัน เพจนะครับเพจเพิ่นกะ หัวฟูฟาร์ม
ครับ
นะครับพี่น้องเข้าไปติดตามได้นะครับแฟนเพจหัวฟูฟาร์ม
อ่า ครับ
ผมเข้าไปเบิ่งแล้ว มีผู้ติดตามสองล้าน
อืม แม่นแม่นแม่นอันเดียวกันบ่
สองล้านบ่ สองร้อยฮะ
ต้องร้อย
<laughs> มีผู้ติดตามแน่อยู่นะครับกับประมาณสองสามร้อยนะครับประมาณนี้
โอ้ชื่อเพจอุบลหัวฟูฟาร์มครับ
อุบลหัวฟูฟาร์มนะครับจะเริ่มไปติดตามน้องสลานำนะครับ
วัวขุนอุบล
วัวขุนอุบล
อ่าหัวฟูฟาร์มครับ
อ่าสอบถามไปในเรื่องของ งัว
ครับให้
ราคานี่มีบ่
ครับ
หุ่นนี่มีบ่
ครับอยากได้
แบบนี้มีบ่
อยากได้ง้อจอยจัดให้เลย
จัดให้ได้ทุกรูปแบบนะครับ
ครับ
สำหรับสายงัวขุน
ครับ
สายกรีนสายเห็ดลูกชิ้น
ครับ
สายจุ
ได้พี่
จัดให้ได้เบิด
ได้ครับมี
นะครับพี่น้องมีงัวหลายขนาดหลายรูปแบบ
มีหมดครับ
งัวไทยขี่เกี่ยมขี่แก๊สไทยกระโดนมีเบิดนี่ธุรกิจ บ่ขาดโทรศัพท์นี่
ครับว่า
รับเบิดมือนะครับ
ครับครับเข้ามาได้เลยครับ
นี่
ครับ
ตอนนี้ก็ถือว่ากำลังบูมเนาะ
ครับ
ฟาร์มเฮากำลังบูม
ครับตั้งแต่ออกรายการมากับกระลายเลยครับ
นั่นเห็นบอกครับมันส่งผลไปในทิศทางที่ดี
มีแต่คนโทรมาสนั่นปั่นป่วนเลย
มาซื้องัว
โทรมาว่าบ่มีสาระหยังเลย พอมีอยู่ มีมีอยู่อ่าเมื่อกี้ครับอ่าต้องขอบคุณน้องอ่าจากอำเภอหนำยืนเพิ่นเป็นเพิ่น
ปัดมาแต่ลำเยิน
ครับว่าแต่หนำยืนว่า
ปัดโท
ตามจากอ่าเมื่อ
จากช่อง YouTube
YouTube พี่นี่แหละครับเพิ่นมามาเมื่อเช้าเพิ่นก็มา
ปัดโท
มาอ่ามาถามมาเบิ่งว่าตลาดเฮ็ดจั่งใดงัวเพิ่นขุนมาแล้วเพิ่นบ่มีตลาดขาย
เอ้าบ่มีตลาดสมน้ำเยิน
เออ ตลาดอยู่เพิ่นบ่ได้ขายมันขายบ่ได้
เอาก็จะเห็นเขาขายปูขายปลาอยู่
เอามีดแทงใส่วะ
อันเพิ่นขุนแล้วมีตลาด
<laughs> เออ แม่นครับมันก็เลยมาปรึกษาว่าอ้ายขายแบบใดเจ้าขายไสผมก็เลยว่าอ่าผมมีเขียงพอเราเคยมาซื้อของผมประจำอยู่ก็เลยว่า
โอ้ อืม อ่ามีลูกค้าประจำ
อ่าอ่าแนะนำไปให้เพิ่นได้คือกัน
ครับผม
เออก็ก็ช่วยกันไปล่ะพี่น้องชาวงัวเฮาผม
นั่นละสุดสุดยอดเลยนะครับ
ผมบ่ได้คิดค่าหัวค่าหยังดอกก็อยู่นำกันถ้าพี่น้องชาวงัวเฮามีหยังถ้า
อ่า
พอปรึกษาได้ถ้าผมมีความรู้ผมก็จะบอก
เยี่ยมเงิน เยี่ยมเงินเด้
บ่ได้อันมีอันเดียวบ่ได้ <laughs> ยืมเงินบ่ได้โอเคเด้อ
ปรึกษาเรื่องไอ้
เรื่องงัวเรื่องหยังได้
เรื่องอาหาร
ครับ
อ่าพี่ไปเอาอาหารมาจะใส่ซื้อถูกๆมีอยู่
อ่าอ่าได้ได้ครับ มีมี
นะครับพี่ไปหางัวมาจะใส่ที่มันพอราคาประมาณนี้
ได้ครับก็ก็พอหาได้ก็
โอ้ได้ปรึกปรึกษาได้นะครับเนาะ
ครับ ก็มาแปะเรียกแลกเปลี่ยนความรู้กันถ้าผู้ใดมีก็ก็มามาคอยจอยๆกันเฮาก็ซอยกันไปเฮาก็พอได้ขาย
ครับ สำหรับ สำหรับสายขุน
แม่นครับ
ซื้อโค้งมาขุน
ครับ ครับ
ขุนอ้วนขายเขียง
แม่น
หรือว่าขายสำหรับผู้อยากไปเลี้ยงก็ได้
ก็ได้ครับก็ถ้าตัวใดมันพอเฮาอยากปล่อยอยากเอาเอาไปเลี้ยงจังซี่
นะครับผม ครับ
ก็สิต้นมันบ่อยากเอาไปเฮ็ดลูกชิ้นมันโตงามผมก็อยากให้มาซื้อเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นยังก็ต้องไปเฮ็ดลูกชิ้นอย่างเดียว
มันอยู่หั่นมันก็มีแต่เขียงเอาไปเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดลูกชิ้นอย่างเดียวเฮ็ดไอ้พวกซอยจุเป็นก๋วยเตี๋ยว
แต่ว่าหลักๆนี่เป็นมันจะเป็นลูกชิ้นซะมากกว่า
อ่าก๋วยเตี๋ยวล่ะครับก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวนี่คือไปเฮ็ดลูกชิ้นในก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวขาย
แม่นแม่นครับ
ร้าน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ครับบางทีก็
ลูกชิ้นเนื้อ
ครับแล้วก็อ่าพวกก๋วยเตี๋ยววัวขุนอะไรเงี้ย
เอาเนาะ อื
อืม
มครับ
ก็ก็ส่วนมากมาจากนี้
ส่วนมากมันจะหนีเลย
แล้วก็พวกซอยจุพวกหยังตามเคียงเนื้อในวารินเฮาก็มีส่วน
จะ มีส่วนเลย
ครับ
ครับ
มาจากหัวฟูฟาร์มเฮา
หลังจากที่ปล่อยออกไปหกเจ็ดโตเดือนนี้ได้ซื้อเข้ามาเนี่ย
ซื้อเขามาแล้วครับเขาเอาออกไปเจ็ดก็เขามาเจ็ดนั่นล่ะ
ออกเจ็ดเข่าเจ็ด
อืม อืม
เข่าเข่าออกออก
ครับเขาเดี๋ยวก็เขาเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็เขาอยู่นี่ล่ะ
เที่ยวอยู่เนี่ย
ครับ
อืม
เดี๋ยวก็แล้วดอก
เดี๋ยวก็แล้ว <laughs> แต่ว่าผมมาพ่อนาเก่าๆหลายตัวอยู่เด้
อ่าไอ้พวกนั้นมัน
มันเป็นอะไรมันเบิดเม่นดิมันคือยังหวานขึ้น
เออมันมีตัวเบิดเม่นอยู่สองสามตัวล่ะเออ
เอาพี่น้องงัวที่มันเบิ่งแล้วอายุหลายๆมันใบทองเนาะ
มันก็เป็นประสบการณ์เดี๋ยวเขาบ่เก่งเอาก็ก็ได้มานำบางทีมันซื้อเขาก็บ่ขายเขาก็ต้องเขาก็เขาก็ยัดเยียดขายมาให้นำ
เขาพ่วง
แม่นเอาเอา
อ่าเขาสมมติ
เขาก็เลือกบ่ได้บางทีก็ต้องได้เอามานำ
เออบางบางทีมันก็เสือตัวอ้วนมันพ่วงตัวจอยมา
อ่า อ่า มันก็ก็ได้ติดมานำแต่ว่ามันก็บ่ขายให้
ติดมานำ โอ
อืม้
ครับ
มันก็ต้องได้เอามาเลี้ยงเอา
เอามาเลี้ยงเอา
ครับ
จักสองปีไปสะก็สิตึงอยู่ติ
สองเดือน
<laughs>
เป็นสองปีกว่าจัก
เพราะว่าผมมาเดือนหนึ่งอะเนาะ
เดี๋ยว ครับแล้ว
สภาพมันมันปล่อยล่มคือเก่าอยู่
แต่ว่าตัวอ้วนก็อ้วนอยู่ได้
แต่ตัวอ้วนก็อ้วนนะครับอ้วนแบบหลายตัวหลายตัวแต่ว่า
อ่า เออ ถ้า
บางตัวที่ผมมาบ่เห็นก็มีหลายนะครับเป็นขายออกไปแล้ว
อืม ครับ
นะครับมันจะเป็นฟาร์มวัวขุนขายหมุนเวียนเนาะ
ครับ
ครับ
ก็พอได้ค่าชูรสน้ำปลาหั่นล่ะ
ครับพอได้ซื้อปลาทู
อืม เออมาสู้สู่เมียกินกับลูก
สู่เมียกิน
อืม
เมียหนึ่งลูกหนึ่ง
ครับ
ครับ บ่บ่ได้ไปหาสายเปย์ทางใด
บ่มีบ่มีสายปี
<laughs>
<laughs> มีแต่อู
เออมีแต่อูเปอูนะครับ
อืมอืม
ที่นี่ก็เป็นงัวที่รับมากับสายเล่
ครับเรร่อนยังอยู่คือเก่าครับเรร่อน
เล่ สายเล่ร่อนนะครับสายเล่ร่อนทั้งนั้นเลย
อืมครับ ครับ
มีตัวงามหลายนะครับ พี่น้องสนใจก็สอบถามมาตามเบอร์นะครับ นี่ถามมาตลอดนะครับ เรื่องงัว
ครับเดี๋ยว
คุณละ ตีสามตีสี่คุณละรับยาวเลยนะครับนี่
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาเดี๋ยว
เพราะว่าธุรกิจงัวเพิ่นหมุนเวียนขายตลอด โทรศัพท์นี่รับตลอด
บ่ได้รับก็มีครับ
ไม่รับก็มี
<laughs> ยากมันได้ยากนั่น
เออ
ครับ ครับเดี๋ยวโทรกลับครับ
เอานะครับก็ฝากพี่น้องนะครับ ฟาร์มงัวขุนพิกัดบ้านทอน
ครับ
เหมือนเดิมตำบลท่าลาด
ครับ
อำเภอวารินนะครับโทรศัพท์
ศูนย์เก้าสองสี่สองห้าสี่สามสามสองครับ
โทรใหญ่จังหน่อยเลยนะครับสังเกตนะครับ
ครับ
บางบางช่วงบางช่วง
คือ ครับ Facebook อ่าหัวฟูฟาร์มครับ
เฟซบุ๊กหัวฟูฟาร์ม
แล้วก็ เพจวัวขุนอุบลหัวฟูฟาร์ม
ครับผม
ครับ
อยู่นี่มีคอกงัวขุนอีกคอกหนึ่งนะครับเนาะ
ครับขอบคอครับ
มีสองคอกนะครับที่นี่เอาพี่น้องสนใจอยากมาเบิ่งงัวก็มาได้นะคัรับ
คร บ ครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับเด้อ
วันนี้ก็ขอบคุณ น้องหัวฟูหลายๆนะครับสำหรับข้อมูล
ครับครับ
ต่างๆ
ครับ
นะครับสำหรับชาวงัวเฮาก็ มีปัญหาก็ปรึกษาได้
ครับ
ปรึกษาได้เรื่องการขุนงัวซื้องัวขายงัวใสนะครับอยากได้งัวไปเลี้ยงอยากได้งัวไป หยังก็แล้วแต่เจ้านะครับเกี่ยวกับงัวโทรมาได้ปรึกษาได้สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับอ้ายขอบคุณครับ